ก็พบกับผม ฟิเดลเกมเมอร์นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไข FiveM นะครับผม ที่มันเข้ามาใส่ที่เข้าไม่ได้ต้องเป็นการ Update อะไรหรือเปล่า ครับ วิธีแก้อันดับแรก ไปที่ Steam ก่อนครับผม ไปที่คลัง ไปที่ GTA ผม ให้ทำการกดที่ Update ตรงนี้ครับผม มันจะมี Update ให้ Update ก็ให้เรา Update ไปแล้วครับผม อย่างที่สองพอ Update เสร็จแล้วใช่ไหมอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ให้คุณกดที่คุณสมบัติ แล้วไปที่ไฟล์ภายในเครื่องครับผมทำการตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกม เมื่อตรวจสอบของไฟล์เกมเสร็จเรียบร้อย ให้คุณมาที่ FiveM นะผม เขียนว่า FiveM ไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดมันมีไฟล์ FiveM ก็คือให้คุณเข้าไปที่โฟลเดอร์ของไฟล์ FiveM ครับผม อย่างเช่นคลิกขวาอย่างนี้ปุ๊บ อะไรก็ได้อ่ะ แล้วไปที่Open File Location อ่ะ หาตัว FiveM มาของคุณอ่ะ ที่คุณโหลดมา คุณติดตั้งไว้ตรงไหน เสร็จแล้ว สมมติว่าผมติดตั้งไว้ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเข้าไปที่ตัว FiveM ครับผม นี่ครับผม FiveM จะเป็นอย่างนี้ ให้ทำการลบไปเลยครับผม กด delete เสร็จแล้วกด delete กด delete โอเคนะผม ไม่ต้องลบตัวนี้ครับผมยกเว้นแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไม่ต้องไปลบ เอาใหม่ เอาใหม่ Open File Location ปุ๊บ ลบตัวนี้ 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 หรือใครลบไม่ได้ที่ครับผม เขียน App Data ไป เราจะลบให้มันสะอาดไปเลย ก็คือลบตัวนี้ไว้ครับผม Citizen FX พอลบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้กดคำว่า App Data นะผม ไปที่ Local ลบ FiveM ออก แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม ตอนนี้ไม่ต้องไปลบอะไรละ เสร็จแล้วทำการเคลียร์ขยะไปครับผม จะได้ไม่ต้องกินพื้นที่ไป พอเราเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ให้คุณกด enter หนึ่งทีครับผม เพื่อทำการโหลด FiveM ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการลบ cache ในตัวด้วย แล้วก็ติดตั้งใหม่ ไฟล์จะได้ไม่มีปัญหาครับผม เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วให้คุณเลือกโฟลเดอร์ของ GTA ของคุณที่คุณใช้ สมมติผมติดตั้ง GTA ไว้ตรงโฟลเดอร์ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม กด select folder ผม พอกด select folder เสร็จปุ๊บ รอสักครู่ผม มันกำลังเช็ค Update กด yes ไปครับผม รอสักครู่นะผม พอถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ให้กดที่ setting ครับผม เลื่อนลงมาข้างล่าง กดไปที่ Canary ครับผม เขาบอกให้ restart ครับผม เพื่อ Update กด exit แล้วก็ออกมาเลยครับผม เสร็จแล้วเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม เมื่อทำการเข้ามาเรียบร้อยเสร็จแล้วก็คือเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้ว ให้เราใส่ ชื่อเซิร์ฟของเราไว้ครับผม เอา connect ไปครับผม กดโอเคไหมครับ กด yes ไปครับผม ระบบกำลังเชื่อมต่อนะผม กดรอ5 4 3 2 1นะผม โอเคครับผม เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ